ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องตาอูยังไม่ปิดนะคะ มาได้เลยค่ะ
<laughs> อีก5 นาที
สาวผมยาวเอลคิวคนต้นๆมาเด้อบ่ได้มา
<laughs>
จับได้บายได้เด้อค่ะเด้อ
จะได้ขอโหลดวะ
ตี 3:30มันจะรถเขาบ่ได้
ตี3:30
มา
อีหลีคือบอกครับ
แม่นเหรอครับอีหลีแล้วบ่ได้บ่เล่นได้นี่
ป๊าด พ่อใหญ่มาฮอดนี่นี่จักโมง
มาฮอดนี่6 โมง
6 โมงเช้าเลย
แม่ นั่ง2 ชั่วโมงเลย
ป๊าด
มาช่วงก่อนๆนี่เห็นช้างอยู่ทางโค้งทางเข้ามาที่แรก
โอ้
มีสองตัวแม่ลูก
มีสองตัว
แต่มันก็ย่างข้ามไอ้รั้วเหล็กเข้าในป่าพู้นล่ะ
ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยตอนนี้ตอนเช้านะครับเวลา 7:30 นะครับ ดูบรรยากาศดีครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ช่องตาอูเช้านี้นะครับ โอ้รถต่อแถวกันเยอะเลย มาได้เช้าเลยครับ นี่พ่อค้าแม่ค้านะครับ โอ้มาแต่เช้ากันกินข้าวหม้องนี้เลยเนาะ <laughs> พ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวนะครับ ต่อแถวกันนะครับ เตรียมขึ้นนะครับช่องตาอู นี่เพิ่นมากินข้าวปลานะครับนี่ ตอนนี้กำลังนั่งถานะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เงินมาบ่เห็นเด้อสะ
อืม
บ่เห็น
บอกไม่ไงว่าเพิ่นฟังแน่
อันนั้น
อยากให้แม่เพิ่นที
มาจักปีเห็นสร้างจักเทื่อ
พอบ่เห็นสร้างเห็นแต่นกยูง
เห็นแต่นกยูง
นกยูงจอดหน้ารถข่อยพากันจอดเบิ่งนกยูงหลายตัวบักยาวบักใหญ่สูง
เห็นหอดหมาจอกเห็นนกยูง
หมาจอกก็เห็นบัก
สร้างก็เห็นน่ะล่ะ
ไก่ป่าก็ได้กินแต่รถเหยียบมัน
เป็นตัวเนาะ
บักอันนั้นน่ะ
อ่า
บักผัวอีนั่นอีสอนอน่ะเป็นนั่นมาขัวกินพ่อใหญ่หนวดขัวให้กิน รถเหยียบมันแล่นตัดหน้ารถ
ผมมาบ่ย้านแล้วเนาะไผสิกล้ามาของย้านเนาะบ่เคยมา
มันแต่กี้พ่อใหญ่ขัวเพิ่นเกอันห้ำมาเนาะมันเหี่ยห้วยมาว่าแม่น 30 40ตัวมันมาหุ่มกินน้ำมันหอม
มันมากิน
เหมือนอยู่บางโขงออกทางหนองแสงนั่นไก่ป่าหลายได้บ้านเฮา
ก่อนจะฮอด
เว้าสิบ่ได้
ป่าใหม่เนาะ ก่อนจะฮอดอนุรักษ์น่ะนะ
เดี๋ยวมันกั้นใจตาย
อืมไก่ปลาหลายบ่ครับ
แม่นไก่ป่าบ่อยู่นำคนกั้นใจตาย
ไกลอันมา
ช้างนี่แม่เคยพ้อบ่ ช้างนี่
พ่อเทื่อนึงมันข้ามถนนมา
แม่เห็นแต่นกยูง
เห็นตัวเดียวตัวเดียว
จักโตเห็นโตเดียว
เห็นแต่นกยูงกับหมาจอก
แล้วมันสิไปเบิดก่อนเนาะหมู่มันสิไปก่อนจังแม่เนาะเพิ่นนำก้นบ่ทันบ่จัก
แม่น
เห็นอยู่เห็นนกยูงกับหมาจอก
โอ
ก็ย่านว่าซั่นบ้อกพ่อใหญ่พ่อใหญ่จอด จอดให้หยังมันไปวินแล้วเราอะ
คือเอาอัน
ครับ
2ล้อบ่ 10ล้อมามื้อนี้
อ่า
สวัสดีครับอันนี้กำลังมานะครับนี่
10 ล้อรถยางแตก ยางแตกยาง
มันหนัก
มาทุกนัด
แตก
หนักแข้งบ่จ้า
เอาปืนฉีดน้ำมาเล่นสงกรานต์นำบ่ครับ
เอามาให้เพิ่น
โอ้ย เอามาขาย
มันหนัก
มาขาย
ค่ะเป็นของดิสนีย์ครับ
แห้งบ่จ้าอีแม่ มันหนักแห้ง
ปัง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 น้ำไม่มีเลย
เพื่อขี่เฮาขี่บิดแห้งโพดบ่จักล่ะ มันเสียขี่บิดแห้งมันแตก ถ้าบ่คอยเวลาเลี้ยงก็คอยโค้งน้อยหนึ่ง
นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวจะไปเล่นปากเซ่
ก็ ยังมี นักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้า จอดรถต่อแถวกันนะครับขึ้นมานะครับ เบิ่งจักหน่อย สวัสดีครับ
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 มาแต่ไสน้อครับนี่
โอ้มาแต่ไกลอยู่มาแต่เดชหมดแล้ว
มันไปทั้งเด็ดหมดแล้วครับ
มาแต่เดช
มาหา
ครับผม
อันนี้มากินข้าวปลาบ่ครับ
มากินข้าวปลา
เขาป่าส่วนตัว
โอ
มากินข้าวปลา
้
ลูกเต่ามาแต่
ข้าวเปิดได้นะข้าวไปไปเว้ย
กรุงเทพกรุงไทยนะ
ผมมาจากกรุงเทพบ่ครับ
<laughs>
แต่มื้อนี้คนก็หลายเลยครับนี่เนาะต่อแถวกันฮอดพุ่น
แม่นแม่นหลาย
จังว่าที่เราเอามาก่อนมูล ยังว่าเลยว่าจะได้ขอโหลดวะ
มาตั้งแต่ตี 3:30มันจะรถเขาบ่ได้
ตี 3:30
มา
อีหลีคือบ่ครับ
แม่นเหรอครับ
อีหลีเด้ออีหลีแล้วบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
ป๊าด พ่อใหญ่มาฮอดนี่นี่จักโมง
มาฮอดนี่6 โมง
6 โมงเช้าเลย
แม่ นั่ง2 ชั่วโมงเลย
ป๊าด อยู่เดชก็บ่ได้ไกลปานใดอยู่อำเภอใดไอ้ตำบลใดล่ะ
พุ่นมันอยู่ว่าเดี๋ยวอยู่มันอยู่แต่มัน
ตำบลสมสะอาด
สมสะอาด
สะอาด แต่ถ้าพอทาผู้สีพุ่น
ท่าโพธิ์ศรีพู้น
แล้วพากัน มันม่วงพุ่น
ไกลไกลอยู่นะเนาะแต่หากมา
ไกลเติบอยู่กับไกลไปไหนเราเคยมา
มาเตแล้วมากินเยอรมันคือ
มากิน
กิน
จากมากิน
ข้าวปลา
ข้าวเช้ากันแล้วบ่ครับนี่
อยู่มาลูกหลานพามาฮะ
ฮะ
กินข้าวเช้ากันแล้วบ่ครับ
ไปกินนาพุ่นแล้ว
ยัง
บ่ไปกินหน้าบ่ท่ากินข้าวปลาพุ่นเนาะ
ครับ ก้อยกับป้อมอัน ขวบางลาบางที่ขันมีก็ได้ก็ไม่ก้อยกับป้อมแล้วกัน
เนาะ แนวแซ่บได้ลาบบาง
ที่บอกเก็บสมกินยังไปวะ
<laughs>
จังซั่นล่ะคน
อันนี้เพิ่นหยุดสงกรานต์พอดีเนาะพา
ลูกเต่า ลูกเต่าก็สิเมื่อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเที่ยว
มือลูกเต่าก็เมื่อตอนใด
ครับผม
มาหากินข้าวกินน้ำบ่ได้ปลา
เพิ่นสิเมือมื้ออื่นแล้วบ่ครับ
คิดว่าสละลูกเต่าก็ว่าจากเมื่อการได้งานที่ละเขาก็แม่ใหญ่มาหากินมันก็ไปเฮ็ดงาน
แม่นเนาะ
นั่นแหล้วบัด
พาพ่อใหญ่ไม่มากินเขาหนีเพศงานการได้งานเขาล่ะ
ครับ อีกจักหน่อยก็เปิดแล้วครับ8 โมง
มาแต่กี้นั่นมันสูงผมมีคนบ่ใครมีได
วันศุกร์มันตรงกับสงกรานต์พอดี 14เนาะ
เออมันต้องการว่าแต่กี้มันสูงบ่ใครมีไดของกินกับบ่หลายนะ เออ
อ้ายแม่ก็มานำกันบ่ครับ อ๋อมาจากเดชอุดมพู้นนะครับ
แต่ว่ามามื้อ มาสิมาวันจันทร์นี่ว่าตลาดไทยวันจันทร์มันก็ ลดจากหลายแน่อยู่คือกูเทื่อก็ได้
ผม
พ่อใหญ่เห็นอิหยังแหน่พ่อใหญ่ขึ้นมาแต่เช้านี่
มาช่วงก่อนๆนี่เห็นช้างอยู่ทางโค้งทางเข้ามาที่แรก
โอ้
มีสองตัวแม่ลูก
มีสองตัว
มันก็ย่างข้ามไอ้รั้วเหล็กเข้าในป่าพู้นน่ะ
ครับ
ตอนนั้นมาก็มาเห็นหมาจอก ต่อมาก็เห็นหมาจอกมาเห็นนกยูงย่าง นำก้นกันเห็นฟาน
โอ้
มีฟานมีหมาจอกแล้วก็มีนกยูงย่างนำกัน3-4ตัว ข้ามมันก็ข้ามถนนไป
โอ้
ครับ นี่ล่ะเห็นแค่นี้ไก่ป่าก็มีย่างนำกัน
ครับพ่อใหญ่นี่
ครับ
ที่ยามเห็นนี่ประมาณจักโมงครับเช้านี่
ประมาณอยู่ประมาณจัก6 โมง 6 โมง
6 โมงเช้า
แม่น6 โมงเช้าเนี่ย
โอ้ ถือว่า
ก็ต่อๆมาหั้นก็บ่ค่อยเห็นบาดก็เห็นตั้งแต่พวกขี้พวกหยังมันนำทางนั่นนะ
บ่ค่อยเห็นเลย ครับ
มาก็มาส่องตะอูช่วงโต อยู่นี่ล่ะโตช่วงบ่ทันได้ย้ายหนีตั้งแต่ปีเป็นโควิดนั่นนะ
ครับผม
มันก็มา เด่นมาดึงขยะพวกนี่ล่ะพวกถังขยะนี่ นำถนนหนทางนี่เต็มไปหมด
โอ้
<laughs> พวกซุ่มพวกหยังกลางใบจั่งซี้มันก็เดิกออกเดิกออกดึงไปสังสอกสีนี่ขี้ร้ายแน่ก็ร้าวลงพู้นน่ะ
ครับผม
ครับครับ ก็เห็นแค่นั้นน่ะครับ
ครับขอบคุณครับพ่อใหญ่
ครับ
ไม่ครับ เดี๋ยวไปส่ง
สวัสดีครับแม่ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องตาอูยังไม่ปิดนะคะ มาได้เลยค่ะ
<laughs> นี่เพิ่นกำลังเตรียมตัวละด่านสิเปิดอีก5 นาที
สาวผมยาวเอลกิว
เออ
ก้นต้นต้นมาเด้อบัวได้มา
เออ
<laughs>
จับได้บายได้เด้อค่ะเด้อ
มากแล้วบ่มีเงินเขาที่ได้หาสิบายเขาบ่มี
จับได้บายได้
มันบ่มีเงินนี่เขา ให้เขาแหน่จักหน่อยบายก็ได้
เขามีเงินก็บายได้มั้งพ่อใหญ่
บ่มีเงินกับบายได้จับได้ค่ะ
<laughs>
บ่มีไหมค่ะ
เขาสิบ่ไหมเฮาบ่ล่ะ
ไหนล่ะไหนล่ะ
จับได้บายได้มันขึ้นจ้างเอาบ่
จับได้บายได้เด้อค่ะ
เขาบ่ไปน้ำก็ต้องจ้างตัวเนาะ
ช่องตาอูช่องตาอ
จ้างก็ต้องเขาจังูสิไปบ่แม่ อ้าว แล้วลงให้ดีดีได้อัน
โอ้ยจนมาลูกร้านของมาอยู่ในรถถามหา
แล้วลงโฆษณาให้ก็ที่ตนอันไม่ใหญ่หมอลำก็เข้ามาหยอดพุทธบาท2
แม่ใส่ละปืนเขา
บาท
ครับ ถึงเวลา เจ้าหน้าที่กำลังเปิดประตู ด่านแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็มาเตรียมถ่าแล้วครับเปิดแล้วครับผม เปิดเรียบร้อยแล้วไปเลย ขออนุญาตนะครับหัวหน้าขออนุญาตถ่ายคลิปให้ด้วยครับ มาแล้วครับรถขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวมาแล้วครับ ถ้าคุณถ่ายอย่างนอกคือหมอมาจักเถื่อ บ่ท่านตื่นบ่ มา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  <laughs> อุปกรณ์สนามพร้อมเลยนั่น ครับรถกำลังขึ้นมานะครับทยอยขึ้นมาทีละคันสองคันนะครับ โอ้ได้หยังน้อได้ข้าวโพด มาครับหางแถวอยู่ไกลครับประมาณ1 กิโลนะครับจากนี้ไปนะครับ รถก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ได้ข้าวโพด มาขายนะครับในตลาดไทยนะครับ กับเจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับผ่านเจ้าหน้าที่กับเอารถกระจกลงจักหน่อยนะครับ พ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวนะครับปนๆกันไปนะครับ แบบนี้เนี่ยพ่อค้านะครับ แบบนี้นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว ช่วงวันหยุดนะครับพาครอบครัว พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องนะครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเที่ยวนะครับมากินข้าวปลานะครับ ข้างหลังไกลแห้งครับพุ่นเลื่อยแกงเท่าไปอีก
เที่ยวก่อนกลับบ้านแน่นอนเที่ยวก่อนกลับเที่ยงงาน
แต่มื้อนี้น่าจะสุดท้ายละคนหลายนะ ขับรถก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ นี่นั่งกันเต็มเลยนะครับ ข้างหน้าก็เต็มข้างหลังก็เต็มนะครับ พ่อค้านะครับมาขายไอติม มาอีกไกลครับหางแถวอยู่ไกลครับ ป๊าดพี่น้อง <laughs> บ่เบิดง่ายเลยครับรถนี่ อยู่ไกลแห้งนะครับ
แล้วเราซื้อไม่แล้วบาท
อันนี้คือได้มาทางนี้เนาะ รถหัวหน้าเพิ่นนะครับว่างั้น
โทรศัพท์
เขาบ่ทันเมื่อครับคนหลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาซัดเดี๋ยวขึ้นมาอยู่เก่าอยู่ เอ้ยกินเรามาขึ้นบ่
อ่ะ อันนี้ กำลังแว่นมากำลังแว่นมา <laughs> มาทางด่วนเลยมานี่
มาทางด่วนเลย
ยังอีกไกลครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นั่งท้ายกระบะมาแล้วครับ เตรียมเสบียงมาเลยมากินข้าวปลา นะครับ แล้วคันสุดท้ายแล้วบ่ ยังมีอยู่นะครับมีอีกอยู่ ว่าแต่เบิดล่ะ เต็มหลังรถเลยนะครับ ซาเล้งนะครับใส่ทางด่วนละมาแล้วครับ คนต่อคิวไม่ไหวนะครับใช้ทางด่วนมาเลย โอ้แต่เบิดล่ะ อันนี้สิ10 นาทีพอแห้งบ่ทันเบิดเลยนี่ ทางด่วนนะครับทางด่วนทางด่วน <laughs> อันนี้ได้บักแตงนะครับ แตงกวาหน่อไม้นะครับ มีหยังเอ่ยบักเงาะผลไม้รากไม้ เตรียมขึ้นมาขายนะครับ มีเพิ่มมาอีก2คันนะครับ